ทุกไฟทุกไฟ อ่ะหนึ่ง ขอให้นี่บินปลอดภัยทุกไฟทุกไฟเออ
ขอ ขอที่ขอให้บินปลอดภัยนะพี่
เออปลอดภัยทุกไฟทุกไฟ
ทุกไปครับ
อย่าไปลั่นอย่าไปดื้อเขาบอกไงก็ต้องตามนั้นช่วง
อันนี้เฉพาะนักบินครับ
แรกๆ
เดี๋ยวที่เหลือไม่ตรง เดี๋ยวต่อไปเก่งครับเดี๋ยวต่อไปเป็นเก่งครับ
ระวังเก่ง
คนนี้ต่อไปคนนี้ครับ
เดี๋ยวเป็นนักบินต่อไปครับเนี่ยขึ้น
อ้าว
นี่นักบินคนต่อไปครับ
หน้ากล้องก่อน
โอเคไปเลย
ไม่น่ากลัว
เพิ่มเพิ่มกลับกลับร่มฮะ
ไม่น่ากลัวอย่างที่คิด
อย่าไป
ไม่น่า
ว่างั้นนะ
ซีเรียสอย่าไปไล่บอกแล้วมัน
ชิวไหม
นิ่งๆ
ฝึกฝึกไปกี่วัน ฝึกไปกี่วันเนี่ย
แต่จริงๆก็ไม่น่าเกินสิบหก
ถึงงานนี้นะขึ้น
ปืนวันนี้ก็เครื่องกับพังอ่ะ
ชั่วโมง
ประมาณสักอาทิตย์กว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปถอดลูกเทียนดูเลยเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะถอดดู
ไม่น่าเกินสิบหกชั่วโมง ก็นับอยู่ได้วันละชั่วโมงสองชั่วโมง
เดี๋ยวราคาเลยอ่ะ ไม่น่ากลัว
ตอนจะลงตอนจะลง
เพราะยังว่าเครื่องเรายังหักน้อยมันก็วิ่งจะไปย่อไม่ได้
ตอนอย่างนี้แหละดีแล้วร่มมันก็พอดีกับร่ม
ต้องให้มันลอยอย่างเดียว
ถ้าอย่างเงี้ยถ้ามันมีลมลมสวนมาช่วยยก
ไปด้านขวา
ขึ้นได้ขวา
มัน แต่เราต้องเป็นคนดูเพราะว่าเขาก็ไม่อยากขึ้นถ้ามันวิ่งเขาไม่อยากขึ้น เพราะอากาศมันดี แต่ถ้ามันมีลมมันขึ้นง่ายจริงแต่เรา
เบรกช้าหัก อย่างเมื่อกี้ถ้าเกิดลงเบรกเยอะ
มันจะมันจะยุบพี่พยายามวิ่งชูมือให้สุด
เวลาลงเวลาตอนขึ้นน่ะ
มือให้สุด แล้วเรามีความเร็วเราคิดนิดนึง
พอเวลาตอนขึ้นน่ะเวลาเวลาร่มมันตรงแล้วอย่าไปอย่าไปก้มหลัง
ตอนลงน่าจะมีเป็น
พี่ขาวตอนตอนที่เบรกสุดเนี่ย ไอตอนระยะเบรกอ่ะมันให้มันนิ่งกว่านี้ได้ไหม
ไม่ได้เมื่อกี้เขายังเบรกไม่เยอะนะเนี่ยยังเบรกไม่เยอะด้วยยังไม่สุดด้วยถ้าสุดมันจะตึ้งอยู่เลยล่ะ
ที่สุดใช่ไหม นี้ลงมา